สวัสดีค่ะ วันนี้มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ก้อยนี่เลยหอมมาก วันนี้แกงอ่อมไก่จ้ะ แกงอ่อมเครื่องในไก่ปลาร้านัวๆยั่วๆจ้ะแม่ หอมมาก กับข้าวเหนียวเด้อบัดเนี่ย ซิมน้ำปลาร้าก่อนเด้อจ้ะเด้อ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอชิมน้ำปลาร้าก่อนนะจ๊ะ แซ่บมาก นี่ เครื่องในไก่ เครื่องในไก่ ดูควัน กินไปปากจะพองไหม โอ้ ร้อน นี่ ดู <gasps> น่ากินใช่ไหมล่ะ ดูสิ ปากจะพองหรือเปล่านะ โอ้ย นัวมาก อร่อย ต้องเป่าเด้อ เป่าปากพองแน่ๆ ข้าวเหนียว เหนียวจ้ำเบ๊ะ แกงอ่อม อ่อมเครื่องในไก่จ้ะแม่ แซ่บคัก กินแอมกัน หมูแผ่น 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 แกงอ่อมจ้ะวันนี้ กินผักแล้วเนาะก็ไม่ต้องหาผักมากลับแล้ววันนี้ หอมอร่อย ข้าวเหนียว อ่อม อืม ตรงนี้เนี่ย ผักเขานั้นเลย นัวมากพี่น้อง ข้างในไก่ แซ่บหลายคัก ดูดิ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะพี่น้อง มาเด้อตับไก่ เฮีย แค้นข้าว มึงจักแค้นข้าวไหมขอน้ำหน่อย นี่จ้ะ กระเด็นกระดอนไปหมดแล้ว ขอล้างปากหน่อยนะจ๊ะ ขอเรียกอีกได้ไหม โอ้โห แกงอ่อมแกงอ่อม แกงอ่อมวันนี้กินอ่อมผัก วันนี้งดปลาร้าดิบ งด กุ้งดิบปูดิบ เพราะว่า ไปทำหน้ามาใหม่เห็นบ่รอยเข็มยังช้ำๆอยู่เลย ขาดแจ่วบองนั่นไงจริงๆถ้ามีแจ่วบองนะ ฟินสุดๆ อันนี้หมูแผ่น รสพริกอร่อย กับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ มันร้อนอ่ะ กระป๋องคำใหญ่ก็ไม่ได้มันปากพอง จริง บ่งควันนั่นไง ทุยทุยพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าเห็นควันหรือเปล่าแต่ถ้าซดตอนนี้นะ มีปากเบิร์นอ่ะ <laughs> อุ้ยเขิน <laughs> ไม่ตัดไม่ตัดเอาใส่เลย อร่อยมาก สวย อยากซดน้ำปลาร้าก็ซดไม่ได้นะ ฮ้อนหลาย เป่าก่อน อยากซด กินป่มไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้ากินป่มแล้ว ปากกระพอง ตับไก่ตับไก่ ตับไก่ อ้วน อร่อย ดึงอันใหญ่ไม่เจอ <laughs> หกไปหมดเลย ไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ อิ่มแล้ว เดี๋ยวนะ คือ ไม่ใช่อะไร กินของร้อน แล้วมาเจอน้ำแข็ง ไปหมดแล้วจ้าฟันฟุน อายุมากแล้ว โอเคโอเคเอาใหม่ใหม่ ขอบคุณค่ะพอดีอู้ระงับอารมณ์ไม่ไหวจริงๆ ระงับอารมณ์ไม่ได้จริงค่ะวันนี้ โอ้ย โอเค วันนี้ต้องขออภัยจริงนะคะเพื่อนๆเป็นเมนูแรกที่ไม่ใช่ส้มตำเนาะแล้วก็เป็นเมนูหอมฟุ้งกลิ่นปลาร้าเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะคือ แกงอ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักค่ะอร่อยมากๆค่ะแล้วก็ กับนี่เลยหมูแผ่นกรอบค่ะนั่นแหละมีข้าวเหนียวด้วยจ้า วันนี้มาเปลี่ยนเมนูกันบ้างเนาะก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกแม่ก้อยด้วยนะคะวันนี้ต้องขออภัยจริงๆของร้อนมาเจอกับของเย็นเสียวฟันมากๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์บอกแม่ก้อยแม่ก้อยก็จะได้ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเนาะชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าก้อยด้วยนะคะถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ